มหาสงกรานต์ ICONSIAM เริ่มแล้ว ตระการตาขบวนแห่นางสงกรานต์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สัมผัสประสบการณ์ศาสตร์ความสุขสนุกสไตล์ไทย ICONSIAM THAICONIC SONGKRAN CELEBRATION 2025 ตั้งแต่วันนี้ถึง 16 เมษายนนี้ ศาสตร์ให้สนุกสุขให้สุด ICONSIAM
วันนี้มาเป็นนางทุงสาเทวีค่ะ เป็นนางสงกรานต์ของประจำปีนี้ให้ ICONSIAM ค่ะ เริ่มพิธีแล้วนะคะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวนะคะ ก็มีมุม Family เด็กน้อยก็คือปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวที่ ICONSIAM นะครับผมกับงานสงกรานต์นะครับเขาจัดเต็มทุกวันแน่นอนเลยนะครับผมแล้วก็ผมมองว่าที่เนี่ยครบครันแล้วก็สะท้อนความเป็นไทยได้ดีมากๆนะครับก็อยากให้ทุกคนมาถ่ายรูปมาเช็คอินมาทานข้าวมาช้อปปิ้งคือครบที่เดียวเลยครับ
งานนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ศาสตร์สนุกมหาสงกรานต์สายธารแห่งเสน่ห์ไทย ชูคุณค่าประเพณีสงกรานต์ในทุกมิติความเป็นไทยกับ 5 กิจกรรมไฮไลท์ อลังการขบวนแห่สงกรานต์ร่วมสมัยจาก 8 คนดัง ชมฟรีมินิคอนเสิร์ต สนุกชุ่มฉ่ำวอเตอร์ทาวเวอร์สูง 9 เมตร เสริมสิริมงคลสรงน้ำพระ สานต่อวัฒนธรรมก่อเจดีย์ทราย อร่อยรสเสน่ห์อาหารไทย ช็อปงานคราฟต์ และกิจกรรมอีกมากมายให้ได้สนุก ตั้งแต่วันนี้ถึง 16 เมษายน ที่ ICONSIAM